สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
มาที่จังหวัดสุโขทัยครับทหารลุยสวนส้มแม่สินอุดหนุนผลผลิตหลังจากพิษโควิดระบาดราคาตกฮวบครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันเอกเสมอจำใสผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ครับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทหารในสังกัดร่วมกับพันเอกหญิงคชาภาหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนกอรมนจังหวัดสุโขทัยพันโทคเนศรักวุ่นครับรองหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนกอรมนจังหวัดสุโขทัยพร้อมให้เจ้าที่ทหารร่วมลงพื้นที่สวนส้มเขียวหวานหมู่ที่ 1 ตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นของนายกิติชัยพองามอายุ 28 ปีนะครับเพื่อสอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนายจักรวุฒิยาน้อยได้ลง Facebook ขอความช่วยเหลือเรื่องส้มเขียวหวานผลผลิตออกจำหน่ายไม่ได้ทำให้ราคาดิ่งลงมามากครับเมื่อเทียบกับทุกๆปีหากเก็บไว้ก็ไม่ได้เพราะว่าส้มเขียวหวานถึงอายุเก็บผลผลิตแล้วถ้าไม่เก็บก็จะทำให้ส้มนั้นเกิดความเสียหายจากการสอบถามนายกิติชัยพองามเจ้าของสวนให้การว่า ผลผลิตส้มเขียวหวานนั้นขายไม่ได้ครับเนื่องจากพิษโควิด -19 แม่ค้าส่วนมากจะรับแต่ส้มที่ลูกเล็กส่วนลูกใหญ่นั้นจะขายไม่ได้ ส่วนปัญหาเกิดเรื่องของการจำหน่ายดังกล่าวนั้นจึงขอฝากพี่น้องได้ดูข่าวนี้แล้วมาช่วยซื้อส้มเขียวหวานของตนเองนะครับ เบอร์ใหญ่สุดเพียงกิโลกรัมละ18 บาทเท่านั้นและในวันนี้ทหารได้ช่วยเหลือนะครับซื้อส้มเขียวหวานจำนวน200กิโลกรัมเพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับกำลังพลและพลทหารกองประจำการทางด้านนายจักราวุธยาน้อยตัวแทนชาวสวนที่นำเรื่องราวไปลงใน Facebook บอกถึงสาเหตุนะครับซึ่งปัจจุบันในการจำหน่ายสู่ท้องตลาดหรือการรับซื้อของพ่อค้าคนกลางนั้นลดน้อยลงเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กระจายอยู่ทุกพื้นที่ส่งผลให้พ่อค้าที่จะเดินทางมารับซื้อนั้นเดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างยากลำบากครับประกอบกับช่วงนี้สภาพอากาศมีพายุฝนทำให้ผลผลิตนั้นเสียหายครับ ชาวสวนต้องเร่งเก็บผลผลิตส้มเพื่อจำหน่ายในราคาที่ต่ำก่อนที่จะได้รับผลกระทบเสียหายมากกว่านี้นะครับ
น้ำผึ้งก็นี่นะ
นี่ดีกว่า
ไม่แตกต่าง
สายน้ำผึ้ง
พี่ว่าอันนี้อร่อยกว่า
สายน้ำผึ้งเนี่ยข้อแตกต่างก็คือสายน้ำผึ้งเนี่ยมันสามารถกินซังไปได้เลย
มาดูที่อุทัยธานีครับปะทะเดือดพานล่าป่าไหวตัวหลบหนีทันคาดชำนาญพื้นที่เจ้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งยึดปืนลูกซองและซากสัตว์ป่าอำเภอบ้านไร่ครับ เจ้าที่ลาดตระเวนเชิงคุณภาพ Smart Protect นะครับของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์ครับได้รับรายงานจากสายข่าวแจ้งว่าจะมีบุคคลไม่ทราบชื่อจะเข้าไปลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งท้องที่ตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีหลังรับแจ้งจึงได้แจ้งเจ้าที่วางแผนโดยได้ลาดตระเวนไปเฝ้าระวังในพื้นที่ตามที่รับแจ้งมานะครับจนกระทั่งเวลา 20:30 น.ได้ยินเสียงปืน1นัดห่างจากจุดพักแรมระยะประมาณ 400 เมตรเช้าวันที่ 17 พฤษภาคมเจ้าที่ชุดลาดตระเวนชุดดังกล่าวได้เข้าตรวจสอบณจุดที่ได้ยินเสียงปืนพบรอยเท้าคนเป็นรอยใหม่1รอยจึงทำการค้นหาจนกระทั่งเวลาประมาณ 8 นาฬิกาครับเจ้าที่ได้พบชายต้องสงสัยไม่ทราบชื่อจำนวน2คนอยู่บริเวณโปะนะครับเจ้าที่จึงแสดงตัวเข้าขอตรวจค้นแต่ชายต้องสงสัยไม่ยอมและได้หันปากกระบอกปืนมาทางเจ้าหน้าที่และยิงใส่เจ้าที่จำนวน1นัดครับเจ้าที่ทำการเข้าที่กำบังและยิงอาวุธตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองครับหลังจากเสียงปืนสงบลงเจ้าที่ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดไม่พบชายทั้งสองคนดังกล่าวคาดว่าอาศัยความชำนาญพื้นที่หลบหนีไป จากนั้นได้ร่วมกันตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุโดยรอบพบของกลางในที่เกิดเหตุหลายรายการด้วยกันนะครับ1คืออาวุธปืนลูกซองเดียวไม่มีเลขทะเบียน1กระบอก2นะครับเครื่องกระสุนลูกซองจำนวน4นัด3เป้สนาม2ใบ4เปลสนามครับ2ผืนนะครับ5ผ้ายางกันฝน6ไฟฉายคาดศีรษะ3อันนะครับ7มีด2เล่มแล้วก็8ซากหมูป่า1ซาก9ซากลิงกัง2ซาก10ซากอีเห็น1ซากนะครับทั้งนี้เจ้าที่ได้จัดทำบันทึกตรวจยึดและนำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ต่อไปครับ มาดูที่ข่าวอุบัติเหตุครับเก๋งชนท้ายรถเมล์ดับติดภายใน2รายครับ ที่เกิดเหตุนะครับเจ้าที่พบรถขสมกสีครีมแดงสาย185หมายเลขทะเบียนป้ายเหลือง 11-9224 กรุงเทพมหานครนะครับจอดอยู่ช่องการจราจรช่องซ้ายสุดครับที่บริเวณด้านท้ายพบรถเก๋งยี่ห้อ Honda Civic สีขาวหมายเลขทะเบียน9กไก่สฤษี9712 กรุงเทพมหานครสภาพชนท้ายรถเมล์อย่างจังนะครับยุบไปครึ่งคัน จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิต2รายเป็นชายเจ้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาทั้ง2คนนะครับทราบชื่อคนขับเก๋งนั้นคือนายภูริวัฒน์บุญผ่องอายุ30ปีชาวจังหวัดปทุมธานีส่วนคนนั่งข้างๆนั้นไม่พบเอกสารทางราชการใดๆครับจากการสอบสวนนายยุทธการอายุ32ปีคนขับรถเมล์ก็เล่าว่าหลังจากที่ตนนั้นขับรถคันดังกล่าวไปส่งพนักงานขับรถคันอื่นจนเสร็จ ระหว่างขับรถกลับเข้าอู่ย่านรังสิตเมื่อมาถึงบริเวณดังจุดเกิดเหตุนั้นขณะนั้นอยู่เลนกลางของถนนได้ยินเสียงรถชนท้ายอย่างแรงนะครับจนรถนั้นเสียหลักพุ่งจะไปชนกับเกาะกลางถนนตนจึงหักพวงมาลัยฝืนกลับเข้ามาแล้วจอดบริเวณจุดเกิดเหตุเมื่อลงมาดูก็พบว่ามีรถชนท้ายติดท้ายรถอยู่โดยยังมีคนอยู่ในรถเก๋งจำนวน2คนจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าที่ตำรวจให้มาทำการช่วยเหลือดังกล่าวนะครับ ทางด้านพันตำรวจโทบุญเรือนพันธนูสารวัตรสอบสวนสภ.ธัญบุรีกล่าวว่าในเบื้องต้นยังไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ทราบเรื่องจากการคำบอกเล่าของนาย คนขับรถเมล์นะครับซึ่งในเบื้องต้นจะได้ทำการบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งจะติดต่อญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองรายและให้คนขับรถเมล์เรียกประกันของตนเองมาตรวจสอบความเสียหายครับก่อนมอบศพให้กับทางมูลนิธินำส่งผ่าชันสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงพร้อมทั้งจะติดต่อญาติผู้เสียชีวิตให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ
วิ่งมาชนท้าย
ครับ
ก็ลากยาว ผมก็รถเป๋ออกขวาไปแล้วก็ลากมาเข้าตรงนี้ครับ
ตอนที่ชนนั้นรู้สึกไหม
รู้สึกครับดังมากเลย
คือเราขับมาอยู่เลนซ้ายสุด
อยู่กลางครับ
เราอยู่เลนกลาง
อยู่กลางครับ
แล้วตอนที่ชนเนี่ยลักษณะ แรงประมาณไหนครับพี่
แรงแรงมากแรงแรงมากเลย
อืม
แรงแรงมากๆเลยจนรถผมเป๋เข้าเลนขวาไปเลย
ตอนนั้นมีผู้โดยสารไหมครับ
ไม่มีครับ
อันนี้คือจะกำลังจะไปไหนครับ
อันนี้กลับอู่ครับรังสิตครับครับ
ครับโอ
มาที่มณฑลทหารบกที่ 44 ทำการช่วยเหลือชาวเกษตรนะครับชาวชุมพรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมเวลา 10 นาฬิกาพลตรีเสนีศรีหิรัญครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 มอบหมายให้พันเอกหญิงประภาศรีตันศิลาประจำมณฑลทหารบก 44 นะครับรักษาราชการหัวหน้ากองรักษาการมณฑลทหารบกที่ 44 ครับจัดกำลังชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะครับและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจากมณฑลทหารบกที่ 44 ลงพื้นที่ในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรให้การช่วยเหลือด้านแรงงานในการเก็บเกี่ยวและรับซื้อผลผลิตการเกษตรคือฟักเขียวจำนวน 2,000 กิโลกรัมเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนลดปัญหาพืชผลทางการเกษตรล้นตลาดราคาตกต่ำในห้วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ที่ผ่านมานะครับพันเอกหญิงประภาศรีตันสิริกล่าวว่าในกิจกรรมครั้งนี้โดยทางหน่วยได้นำผลผลิตดังกล่าวไปใช้ในการปรุงอาหารเมนูต่างๆสำหรับโรงประกอบเลี้ยงของหน่วยเพื่อให้ทหารกองประจำการได้รับประทานตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรมีรายได้ตามนโยบายของกองทัพบกนะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในทุกพื้นที่เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนลดปัญหาพืชผลทางการเกษตรล้นตลาดราคาตกต่ำในห้วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ